ประชุมสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม สมัยสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบนาฬิกา ที่ห้องประชุมเทศบาลเมืองมหาสารคามชั้นสอง นางสาวสุวรินทร์ พลอาสารัตน์ รองประธานสภาปฏิบัติหน้าที่แทนประธานสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม เป็นประธานเปิดประชุมสภาเทศบาล สมัยสามัญสมัยที่ สาม ครั้งที่ หนึ่ง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีสมาชิกสภาเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยนายภาคินติรพงษ์ไพบูลย์นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม คณะผู้บริหารเทศบาล หัวหน้าส่วนการบริหารงานเทศบาล และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องร่วมการประชุมโดยพร้อมเพรียง โดยระเบียบวาระการประชุมสำคัญมีดังนี้ ระเบียบวาระที่หนึ่ง ประธานได้แจ้งให้ที่ประชุมทราบดังนี้ มีการถ่ายทอดสดการประชุมทางระบบเสียงไร้สาย เพจเทศบาลเมืองมหาสารคาม และทางสถานีวิทยุเทศบาลเมืองมหาสารคาม เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อย เมกะเฮิรตซ์ ร้อยใจชาวเทศบาล ประกาศเทศบาลเมืองมหาสารคาม เรื่องการแก้ไขแผนพัฒนาท้องถิ่น การเพิ่มเติมแผนพัฒนาท้องถิ่นพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เทศบาลเมืองมหาสารคามจำนวน ห้า ฉบับ และแจ้งพนักงานเทศบาล พนักงานครูเทศบาลเมืองมหาสารคามที่จะเกษียณอายุราชการ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบแปด ท่าน ระเบียบวาระที่สอง เรื่อง รับรองรายงานการประชุมครั้งที่ผ่านมา ที่ประชุมมีมติรับรองการประชุม ระเบียบวาระที่สาม เรื่อง กระทู้ถามไม่มี ระเบียบวาระที่สี่ เรื่องคณะกรรมการที่สภาท้องถิ่นตั้งขึ้นพิจารณาเสร็จแล้ว ไม่มี ระเบียบวาระที่ห้า เรื่องที่เสนอใหม่ ญัตติที่หนึ่ง เรื่องขออนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สาม รายการ งบประมาณ สองหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย บาท ญัตติที่สอง เรื่องขออนุมัติเงินงบประมาณรายจ่ายไปตั้งจ่ายเป็นรายการใหม่ ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งบประมาณ สองล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ญัตติที่สาม เรื่องขออนุมัติขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน โครงการจัดซื้อพร้อมติดตั้งเครื่องเล่นเด็กสนามกลางแจ้ง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสอง งบประมาณ สองล้านห้าแสนบาท ญัตติที่ สี่ เรื่องขออนุมัติขยายเวลาเบิกจ่ายเงิน กรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวนหนึ่งรายการ งบประมาณ สี่ล้านสองแสนห้าหมื่นบาท ญัตติด่วนที่ หนึ่ง เรื่องขออนุมัติการเงินกรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบสี่ โครงการ งบประมาณ ยี่สิบแปดล้านสี่แสนแปดหมื่นแปดร้อย บาท ญัตติด่วนที่ สอง เรื่องขออนุมัติการเงินกรณียังมิได้ก่อหนี้ผูกพัน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน เก้า โครงการ งบประมาณ สองล้านสามแสนสามหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาท ซึ่งทุกญัตติ สภาเทศบาลเมืองมหาสารคามมีมติเห็นชอบเป็นเอกฉันท์
ทำให้ การพัฒนาทันสมัยมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวนี้นะครับตีหนึ่งตีสองไม่ต้องมีคนโทรมาบอกแล้วว่าไฟไม่ดับ อะไรไฟดับอะไรเงี้ยครับก็คือส่งเรื่องเข้าใน ไลน์ โอ เอ ได้เลยครับก็ถือว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่อง
ผมได้รับ ข้อเสนอและร้องเรียนมาจากชุมชนสามัคคีสอง ซึ่งตอนนี้นะครับถนน ถนนในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามหลายซอย หลายเส้นนะครับที่ที่เรายังไม่ได้ตั้งชื่อ ที่ยังไม่มีชื่อนะครับหลายเส้นมากในเขตเทศบาลผู้บริหารว่า ควรจะให้ส่วนที่เกี่ยวข้องนะครับออกสำรวจหนังสือที่ดีนะครับซึ่งเป็นเครือข่ายของวัฒนธรรม เราจะได้ต่อเติมต่อยอดของวัฒนธรรม
เคยอภิปรายตอน ที่โรงแรมตักศิลาเกี่ยวกับเรื่อง ประชาชนที่มีที่อยู่
ชุมชนต่างๆ ที่ได้รับความเดือดร้อน ร้องทุกข์ร้องเรียน เข้ามากับ ปัญหาต่างๆที่ในชุมชน ไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าถนนหนทาง